โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและสาระดีๆจาก The Beyond กลางห้วงอวกาศที่มืดมิด มีบางสิ่งที่แรงโน้มถ่วงของมันเข้มข้นจนแม้แต่แสง ก็มิอาจหนีออกมาได้ หลุมดำ Black Hole ไม่ได้เป็นแค่รูดำกลางอวกาศ หากแต่คือขอบเขตแห่งฟิสิกส์สุดขั้ว ที่แรงโน้มถ่วงและกาลอวกาศบิดเบี้ยว จนทฤษฎีที่เรามี แทบใช้ไม่ได้ในตอนนี้ เราจะสำรวจว่าหลุมดำเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีหลักฐานจริงหรือไม่ และสิ่งที่อยู่ข้างในของมันอาจซ่อนคำตอบของเอกภพทั้งมวล กำเนิดของหลุมดำ หลุมดำเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า การยุบตัวของดาวฤกษ์ gravitational collapse เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า สาม เท่าของดวงอาทิตย์หมดเชื้อเพลิงภายใน แรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์หยุดลง ขณะที่แรงโน้มถ่วงยังคงดึงเข้าหาศูนย์กลาง ผลลัพธ์คือการยุบตัวอย่างรุนแรงจนกลายเป็นจุดที่หนาแน่นสุดขั้ว ภาวะเอกฐาน singularity ที่นั่น ความหนาแน่นของสสารจะกลายเป็นอนันต์ ตามสมการสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ หลุมดำไม่ได้มีเพียงชนิดเดียว Stellar Black Hole มวลระดับดาว Supermassive Black Hole อยู่ใจกลางกาแล็กซี รวมถึงทางช้างเผือกของเรา เอส จี อาร์ เอ Intermediate Black Hole ระหว่างกลางสองขั้ว Primordial Black Hole หลุมดำยุคเริ่มต้นของเอกภพ สมมุติฐาน ขอบฟ้าเหตุการณ์ เส้นแบ่งระหว่างได้กลับกับไม่ได้กลับ เส้นขอบที่ไม่มีสิ่งใดหลุดออกมาได้เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon เป็นจุดที่ความเร็วหลุดหนีต้องเท่ากับความเร็วแสง สามแสน กิโลเมตร ดังนั้น แม้โฟตอนเองก็ไม่อาจออกมาได้ ทุกสิ่งที่ผ่านขอบนี้ไปจะหายไปจากการสังเกตของจักรวาลภายนอกทันที แต่ในเชิงคณิตศาสตร์ วัตถุจะไม่เคยถึงศูนย์กลาง จากมุมมองของผู้สังเกตภายนอก เวลาจะชะลอจนหยุดนิ่งใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ การค้นพบทางสังเกตการณ์ นักดาราศาสตร์ไม่สามารถมองเห็นหลุมดำได้โดยตรง แต่สามารถตรวจพบผลกระทบของมัน ระบบดาวคู่เอ็กเรย์ไบนารี ดาวคู่ที่หนึ่งเป็นหลุมดำ ดูดกลืนมวลของดาวอีกดวงจนเกิดจานพอกพูนร้อน จัดการเคลื่อนที่ของดาวรอบใจกลางกาแล็กซี การวัดด้วยอินฟราเรดพบว่าดาวรอบๆใจกลางทางช้างเผือกเคลื่อนที่เร็วผิดปกติบ่งชี้หลุมดำมวลมหาศาล ภาพจริงของหลุมดำจาก E H T Event Horizon Telescope ปี สองพันสิบเก้า เงาของหลุมดำในกาแล็กซี เอ็ม แปดสิบเจ็ด เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คลื่นความโน้มถ่วง gravitational waves การชนของหลุมดำสองดวงที่ตรวจจับได้โดยลีโก เวอร์โกในปี สองพันสิบห้า ฟิสิกส์ของกาลอวกาศหลุมดำคือสนามทดลองแห่งสุดขั้วของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป กาลอวกาศรอบหลุมดำจะบิดเป็นเกลียว ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า frame dragging ถ้าหลุมดำหมุน มันจะลากโครงสร้างของอวกาศรอบๆให้หมุนตาม Kermetric ในระดับจุลภาค ทฤษฎีควอนตัมเข้ามาเกี่ยวข้อง เกิดการทับซ้อนของอนุภาคเสมือนใกล้ขอบฟ้า เหตุการณ์หนึ่งในนั้นหนีออกมาได้ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Hawking Radiation หากทฤษฎีนี้ถูกต้อง หลุมดำจะระเหยอย่างช้าๆจนหายไปในที่สุด ปริศนาข้อมูล Information Paradox ถ้าวัตถุที่ตกลงไปในหลุมดำหายไปตลอดกาล ข้อมูลของมันก็หายไปด้วย แต่กฎของกลศาสตร์ควอนตัมบอกว่า ข้อมูลไม่สามารถถูกทำลาย นี่คือความขัดแย้งระหว่างสองเสาหลักของฟิสิกส์ยุคสัมพัทธภาพทั่วไป versus กลศาสตร์ควอนตัม นักวิทยาศาสตร์เสนอหลายแนวทาง Soft Hair ของสตีเฟน ฮอว์คิง ข้อมูลอาจถูกเก็บไว้บนขอบฟ้าเหตุการณ์ในรูปของความปั่นป่วนเล็กๆ Holographic Principle เอกภพทั้งหมดอาจเป็นการฉายภาพสามมิติของข้อมูลที่อยู่บนขอบเขตสองมิติ หลุมหนอน ทางลัดแห่งเอกภพ สมการของไอน์สไตน์ยอมให้มีคำตอบที่เรียกว่า E A N Bridge หรือหลุมหนอน Wormhole มันเชื่อมจุดสองจุดของกาลอวกาศเข้าด้วยกัน ทฤษฎีบอกว่า ถ้าเรามีสสารพลังงานแปลกที่มีแรงดันเป็นลบ เราอาจเปิดค้างมันไว้ได้ แต่ในความเป็นจริง เรายังไม่พบสสารประเภทนั้น หลักฐานใหม่และอนาคตของการศึกษากล้องเจมส์เว็บ space เทเลสโคป เจ ดับเบิลยู เอส ที อาจตรวจพบการก่อตัวของหลุมดำยุคต้น ภารกิจในอนาคตอย่าง LISER Laser Interferometer Space Antenna จะตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงจากหลุมดำมวลยิ่งยวด การจำลองด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ช่วยให้เข้าใจการก่อเจ็ตและพฤติกรรมของก๊าซรอบๆหลุมดำได้แม่นยำขึ้น หลุมดำในฐานะขีดจำกัดของความเข้าใจ หลุมดำคือรอยต่อระหว่างสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ มันคือจุดที่ฟิสิกส์คลาสสิกหยุดทำงาน และควอนตัมเริ่มตั้งคำถามใหม่ ถ้าเราเข้าใจมันได้ เราอาจเข้าใจกลไกของความเป็นจริงทั้งหมด หลุมดำจึงไม่ใช่จุดจบของเอกภพ แต่มันอาจเป็นจุด เริ่มต้นของฟิสิกส์บทใหม่ พลังงานมืดและสสารมืด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลที่เราไม่เข้าใจ ทุกสิ่งที่เรามองเห็น ดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ กาแล็กซี รวมกันแล้วมีเพียงเศษเสี้ยวของเอกภพเท่า นั้น ส่วนที่เหลือคือสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กำหนดชะตากรรมของจักรวาลทั้งหมด นี่คือเรื่องราวของสองสิ่งลึกลับที่สุดในจักรวาล พลังงานมืด แรงลึกลับที่ผลักเอกภพให้ขยายตัวเร็วขึ้น และสสารมืด เงาแห่งแรงโน้มถ่วงที่เรามองไม่เห็น แต่รู้ว่ามันอยู่จริง เงาที่มองไม่เห็น การค้นพบสสารมืดต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักดาราศาสตร์ชื่อฟริตซ์ สวิคี ศึกษากลุ่มกาแล็กซีโคเมอร์คลัสเตอร์ เขาพบว่า กาแล็กซีหมุนเร็วเกินกว่าที่มวลที่มองเห็นจะยึดไว้ได้ จะต้องมีมวลที่มองไม่เห็นอยู่ เขาเรียกมันว่า Dunkle Materie หรือ dark matter ทศวรรษต่อมาเวอรูบิน ยืนยันข้อสันนิษฐานนี้จากการศึกษาความเร็วการหมุนของดิสกาแล็กซี แทนที่ความเร็วจะลดลงเมื่อห่างจากศูนย์กลาง เหมือนระบบสุริยะ แต่กลับคงที่ แสดงว่ามีมวลมหาศาลที่มองไม่เห็น ล้อมรอบกาแล็กซีอยู่ สสารมืดคืออะไร และไม่ใช่อะไร เรารู้ว่าสสารมืดมีอยู่จริงจากผลของแรงโน้มถ่วง แต่มันไม่เปล่งแสง ไม่ดูดซับ ไม่สะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆ สมมติฐานหลักของผู้สมัครได้แก่ WIMPs Weakly Interacting Massive Particles อนุภาคมวลมากที่แทบไม่ปฏิสัมพันธ์ Axions อนุภาคสมมติขนาดเล็กจิ๋วเกิดจากทฤษฎีควอนตัมโครโมไดนามิก Sterile Neutrinos นิวตริโนชนิดใหม่ที่ไม่เข้าสู่แรงอ่อน หลักฐานสนับสนุน การหมุนของกาแล็กซี เลนส์ความโน้มถ่วง gravitational lensing แสงจากกาแล็กซีฉากหลังบิด Bullet Cluster มวลส่วนใหญ่ไม่อยู่กับก๊าซร้อน แต่ลอยผ่านไปชี้ว่ามีสิ่งที่ไม่ชนกันอยู่จริง การล่าหาสสารมืด นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามจับมันให้ได้ การตรวจตรง Direct Detection เศร้าห้องทดลองใต้ดินเช่น ซีนอน เอล ซี ใช้สารเหลวตรวจอนุภาคที่ผ่านการตรวจอ้อม Indirect Detection เศร้าตรวจรังสีจากการทำลายของอนุภาคสสารมืดในอวกาศ การผลิตในเครื่องเร่งอนุภาค Collider Searches เศร้าเช่นเซิร์น หวังสร้างอนุภาคมืดจากการชนพลังงานสูง แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานตรงใดยืนยันชัดเจน เรามองไม่เห็น มัน แต่เอกภพทั้งเอกภพขยับตามแรงโน้มถ่วงของมัน พลังงานมืด มือที่ผลักเอกภพให้ขยาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองทีมอิสระศึกษาซูเปอร์โนวาประเภท ไอ เอ พบสิ่งที่ไม่คาดคิด การขยายตัวของเอกภพไม่ช้าลง แต่กลับเร่งขึ้น นี่คือการค้นพบ พลังงานมืด dark energy แหล่งพลังงานที่แทรกอยู่ทั่วอวกาศ มีแรงดันเป็นลบ ทำหน้าที่ผลักทุกสิ่งออกจากกัน ในสมการฟิลด์ของไอน์สไตน์มีตัวแปรหนึ่งที่เรียกว่าค่าคงที่จักรวาล Cosmological เขาเคยตัดมันทิ้ง เพราะคิดว่ามันไม่จำเป็น แต่กลับกลายเป็นคำตอบของจักรวาลเร่งขยายในวันนี้ สมการเอกภพ ซี ดี เอ็ม Model แบบจำลองมาตรฐานของจักรวาลเรียกว่า ซี ดี เอ็ม อ่านว่า Lambda ซี ดี เอ็ม โดยมีส่วนประกอบดังนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สสารปกติ ดาว ดาวเคราะห์ อะตอม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สสารมืด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พลังงานมืด โมเดลนี้อธิบาย การกระจายตัวของกาแล็กซี โครงสร้างขนาดใหญ่ Cosmic Web รูปแบบบน Cosmic Microwave Background แต่ก็ยังมีปัญหาที่เรายังแก้ไม่ตก เช่น Hubble Tension ที่ค่าความเร็วการขยายตัวไม่ตรงกันระหว่างวิธีวัด เครื่องมือยุคใหม่ในการไขความลับเพื่อหาคำตอบของสิ่งมืด นักดาราศาสตร์สร้างกล้องรุ่นใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ยูคลิด อี เอส เอ วัดการบิดเบือนของแสงจากสสารมืด Nancy Grace Roman Telescope NASA สร้างแผนที่สามมิติของเอกภพ Vera Rubin Observatory แอล เอส เอส ที ตรวจจับกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่ง เพื่อวัดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอวกาศ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจเข้าใกล้ความเข้าใจพลังงานมืดมากขึ้นกว่าที่เคย เมื่อเอกภพในอนาคตกลายเป็นความว่างเปล่า ถ้าพลังงานมืดยังคงผลักเอกภพเร่งขยายต่อไปอีกหลายหมื่นล้านปีข้างหน้า กาแล็กซี่จะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ แสงจากกาแล็กซี่อื่นจะเลือนหาย ดาวจะดับ และเอกภพจะกลายเป็นความว่างเปล่าถาวร ที่เรียกว่า The Big Freeze หรือบางทฤษฎีกลับตรงข้ามจุบ พลังงานมืดอาจพลิกกลับกลายเป็นแรงดึงในอนาคตจนเกิด Big Crunch หรือ Big Rip ที่ฉีกทุกสิ่งออกจากกัน เงาแห่งจักรวาล สิ่งที่มืดไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ชั่วร้าย แต่มัน คือสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น พลังงานมืดและสสารมืดคือกระจกสะท้อนความจำกัดของมนุษย์ ทุกครั้งที่เราพยายามเข้าใจจักรวาล เรากำลังต่อสู้กับเงาของตัวเราเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลอาจยังซ่อนอยู่ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามองเห็นนี้ คือสิ่งที่ทำให้เรายังพยายามมองต่อไป
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์ไปให้คนที่ชอบเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกับคุณ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวและสาระดีๆ คอมเมนต์ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องราวนี้ด้วยกันค่ะ